เลขผมเนี่ยมันเข้ามา สองงวดแล้วแล้วก็งวดนี้งวดที่สาม วันนี้ผมก็เลยให้เฮฮานำ วันนี้คือเครื่องซี่ หวยผมนี่เฮ็ดไอชุดที่เฮ็ดไว้ให้นะผมออกตั้งแต่ของลำเชียเนี่ยวันที่18หรือ19นี่ประมาณนั้นแหละ นั่นคือหวยชุดเนาะหวยชุดเขาจับชุดไว้ วันนี้พอ หลังๆมาก็เลยว่าเอ๊ะไป หาเฮฮาเพราะว่าผมมักคุณผู้ชาย การคุยกันยังก็แล้วแต่ก็เรียกว่าเอ๊ะอยากจะฝากไปกับ FC ของเฮฮาแน่นะ ก็เลยมาคุยนำมือนั่นล่ะ วันนี้ก็เลยว่า
จ้ะ
หวยครบสุดท้ายผมเนี่ย ผมก็มีมาฝันนะเนาะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์ทักครับ
ฝันตามที่ หวยนะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอาคุยไปเลยครับอาจารย์ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ให้แนวทางนะครับโค้งสุดท้ายมันบ่ครับผม
ครับผม ครับผม
ครับ
ครับโค้งสุดท้ายครับตอนนี้ โค้งสุดท้ายผมก็ให้ เป็นเลขนิมิตเนาะแต่ว่าไอ้ผมที่ให้ไอ้อันไว้นะก็คือยืนคือเก่า
ครับ
ไอ้ที่ว่าเลขวิ่งกับเลขที่ชุดนั่นเนาะที่ผมจัดชุดให้
ครับ
แล้วก็ชุดนั้นเนี่ยผมออกมาตั้งแต่ไอ้วันที่19ที่ผมให้กับคุณน้ำเชี่ยเนาะน้ำเชี่ย channel นะผมก็ออกมาตั้งแต่วันที่19แล้วบัดนี้ผมก็เลยมาหา คุณพี่แห่ห้าอยากจะแนะนำให้ทั้งนี้FC
ครับ
ทั้งนี้ลองเบิ่งสินะเพราะว่า แนวทางของผมนี่มันเข้ามาตั้งแต่2งวดแล้ว แล้วก็ งวดหลังที่ว่า หวยวิ่งบ่เข้ากับจัดบ่เข้านะ แต่ว่า งวดที่แล้วนี่ที่มันเข้าที่หนึ่งนี่คือเป็นเลขนิมิตฝันผมบัดนี้โค้งสุดท้ายของผมตอนนี้ ก็เป็นเลขนิมิต นะครับเนาะเป็นเลขนิมิต ครับเลขนิมิตฝันผมก็คือฝันจังซี่เด้อ ฝันว่า มีไปเห็นมีเขาเห็นเล่นไฮโลกัน เล่นไฮโลกันแล้วผมไปเบิ่งแล้วเขาลงแต่53ผมว่ายังไงไปลงแต่53 53ผู้ใดก็ลง53วันนี้ก็ลุ้นกันเบิ่งว่ามันสิออกหยังพอเปิดลงมาเนี่ย มันกลายเป็น522มันเป็นจังซี่
อืม
เอาคือเป็น522ก็บ่มีไปถือแล้วเนี่ยผมก็คิดสินะบัดนี้อีกคนนึงเลยว่าบ่ แม่น522ว่าซั่นมันเป็น529เนี่ยมันผู้ข้างๆที่เว้าออกมาเนี่ยนะ
โอ
ผมก็จะว่าเอ๊ะผมก็แปลกใจว่าเลขไอ้ไฮโลมันสิมีเก้าอยู่ดีไฮโลมีแค่6วางสินะ
้ ครับ
บัดนี้ก็อันนี้ก็แล้วไปคืนแรกเนาะ
ครับ
บัดนี้คืนที่สองมาผมก็ยังฝันเกี่ยวกับไฮโลคือเอาอยู่ บัดนี้มาฝันไฮโลเมื่อคืนที่สองนี่มันเป็น ว่าผมนี่เป็นผู้แท่งเองบัด ผมแท่งเองว่าผมแท่ง64ผมแท่งนะ แท่ง64แล้วพอเปิดออกมาแล้วมันเป็น64เอียว ผมก็เลยว่าเอา มัน64เอว64เอาผมก็ถือตัวผมก็ว่าสินะ มันผมก็เลยจับชุดว่า งวดนี้ผมเล่น640 ที่ว่ามันเป็น64เอวเนาะนี่ผมก็จับไว้
ครับ ครับ
แล้วก็ที่ว่า เขาแท่ง53แล้วก็มันออก 522อีกคนนึงว่า529นี่ผมก็สิจับแค่เป็นลงล่าง
ครับ
เพราะว่ามันเป็นต่ำแม่นบ่522นี่มันเป็นต่ำผมก็เลยคิดว่ามันน่าสิเป็นเลขล่าง52 53สินะ
ครับ
ไปส่วน529เนี่ย ผมก็บ่มั่นใจว่ามันสิขึ้นบนหรือสิเป็น3ตัว3ตัวท้ายหรือ3ตัวหน้าสินะ
ครับ
แต่ผมก็ดึงขึ้นบนอยู่ ผมคิดว่านะดึงขึ้นบนนำถ้าเผื่อจังใดก็ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่ง
ครับ
อัน
เลขนิมิตฝันผม
สรุป <laughs> สรุปเลขฝันเอาตัวใดแน่ก็จะพ่อ
บ่ค่อย
เลขฝันที่ว่าพ่อสรุปว่า
เอา
ตัวเลขเลยไหมจ้ะหนูจะได้เขียนลงเลย
เอา640
640
640
แล้วก็522
5 2
แล้วก็
522
529
529
ครับบานี้คือเมื่อคืนก่อนนี่ที่ผมฝันนี่คือ มีคนบอกในงานเต็มคนเต็มครับกำลังกินกันอยู่สินะเขาก็บอกว่าเราอย่าลืมเด้อ89มันว่าเอ้าอย่าลืม89มันมียังไม่อีกเนาะในใจ
ครับ เอาก็บ่เป็นหยังครับก็
เขาว่าอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ89เขาว่าสิ
89นำเนาะ
บอกแต่ตัวเดียวเลย
ครับ89 ก็สิเอาลงน้ำล่ะครับ
ครับก็เลยว่ามี แค่นี้แหละครับวันนี้ มีแค่นี้แหละที่ว่าที่เรียกฝันนะ
เลขฝันมี
มี 52อ่ะ
640 522 529แล้วก็89นะจ๊ะเลขฝัน
ครับ89บานี้ถ้าแม่นสิใส่เสีย3ตัวครับผมว่าน่าสิเอา4ใส่ โอ้4กับ 6จังซี่นะแต่ว่าผมบอก
489นะบ่จ้ะ
ครับครับแม่นลอง
เอา 489ใส่น้ำมันบ่ครับอาจารย์
ว่า
บ่4กับ6ว่าซั่น
ครับอาจจะเอา4 4กับ6แต่ว่าผมเอา4เอา4ดีกว่าเอา4 489ดีกว่าเพราะว่ามันเบิ่งแล้วลักษณะที่ว่าเมื่อคืนนี่ผมฝันว่าผมได้เงินมีคนเอาเงินมาให้ผมอยู่
อืม ครับ
หลังจากที่ฝันถูกนั้นแล้วแต่ที่ฝันมานี่ติดกันเนี่ยมีแต่ฝันเกี่ยวกับไฮโลเนาะผมก็เอ๊ะ
ครับ
มันเป็นหยังคือเกี่ยวกับไฮโลไฮโลนี่ก็สัญลักษณ์ก็คือ6 4เอียวเนาะเนาะ
ครับ สัญลักษณ์6 สีเอียว
บาดนี้ผม แม่นบาดนี้ผมก็เลยว่าอ่ะผมตัดสินใจผมให้ FC ไปเลย640จังซี่นะ
ครับ
แต่ก็เลขที่ฝันที่ว่าเขาแท่ง 53บ่ออก53จังซี่นะไปออก522อีกคนนึงบอกว่า มัน529เด้เฮ้ยมันว่าจังซี่นะก็เลยว่า อยู่นี่ล่ะผมว่ามั่นใจอยู่ว่าถ้าเลขนิมิตผมเนี่ย ผมก็คิดว่าบ่ไปไกลให้ซื้อให้ติดไว้
ครับ
แล้วก็ FC ท่านใดที่ พิจารณาเป็นเนาะวิเคราะห์เป็นเนี่ย ผมว่างวดนี้ของผม ถ้าเป็นบ่หวยสูตรถือกับหวยนิมิตฝันของเขาอีก
เขากับหวยสูตรบ่ครับนี่
เพราะว่างวดที่แล้วนิมิตฝัน
หวยสูตรลองสรุปสูตร
อาจารย์นั้นที่ฝันเนี่ยมันเข้ากับหวยสูตรจักชุดบ่ครับนี่
มีอยู่ครับมี29กับ59
ลองสรุปมันหวยสูตรบ่ครับ
สรุปหวยสูตรอีกรอบนึงให้แหน่จ้า
อีกรอบหนึงถือว่าโค้งสุดท้ายครับ
29
คง
กับ64
หวยสูตร
สูตร
สรุปตั้งแต่หวยวิ่งได้บ่ครับพี่
จ้า
ครับเอาหมดเลยครับ
เอาหมดเลยเนาะเอาหมดคือ ตอนหวยสูตรผมนี่คือว่าวิ่ง เด่น6เด่น9เล่น9 6นี่ก็มี64 67แล้วก็ให้กันไว้คือ28 58นี่บนนะ ว่า 09
อัน จดบ่ทันจ้า
09ล่างนี่
เอาเป็น step เอาเป็น
บ่ทันบ่
step step จ้ะเอาว่าเอาบนนี่หยังล่างนี่หยังจั่งซี้จ้ะวิ่งสามตัวบนจั่งซี้แหมจ้ะ
เอาเป็นสเต็ปเนาะ
เอาเป็น step ไหมจ้ะ
โอเคได้ 6วิ่ง6นะวิ่ง6ให้จับเป็นชุดก็คือ
วิ่งหกบนบ่จ้ะ
64 67ใช่
วิ่งหกบน
ที่ทำชุดออกมานะทำ
วิ่งหก บน
6บน
จับคู่
แล้วก็ จับชุดได้64กับ67
64กับ 67
6 4กับ6 7
แล้วก็ตัวกันก็มี28กับ58
28 กับ 58นี่เรียกสูตรนะครับ
28 กับ58
ครับ
อันนี้คือร่องเนาะอันนี้
เลขไอจากเลขตุก
ครับ
เน้น
แล้วก็ ล่าง9
ล่างวิ่งตัวได้ครับล่าง
ล่างวิ่ง9ครับวิ่ง9
วิ่ง9
ครับแล้วจับชุดก็คือ96กับ94
วิ่งเก้า
96 94จับชุด
ครับตัวรองตัวกันหมายถึงกันเขาก็คือมี29กับ59
29 59
ครับ
ก็เข้ากันอยู่ตัวละ
คือตัวนี้
เขา
ไอ้ตัวนี้ผมออกคลิปของน้ำเสียมาตั้งแต่วันที่18แล้ว19แล้วก็คือตัวเดียวกันเลย
ครับ ครับ
ครับบัดนี้พ่อโค้งสุดท้ายนี่ผมก็เลยมาให้ เลขนิมิตผมเลขฝันผม
ครับ
ก็คือตัวนี้แหละครับคือ4
บ่มีสามตัวแม่นบ่
8 9 5 2 9 5 2 2แล้วก็6 4 0
ครับเลขฝัน
ครับ ครับเลขฝันตัวนี้แล้วก็ล่างก็ให้53กับ52แล้วก็ส่วน29กับผมมีอยู่แล้วสินะมีตัวกันเห็นไปตั้งแต่เป็นหวยสูตรนะ
ล่าง 53กับ 52คือบ่มีล่ะ
อะไรครับอ๋อตัวนี้มันเป็นเพิ่มเลขฝันนะ
โอ้
บ่ได้เขียน
ตัวนี้มันเป็นเลข ฝัน บอไอ้เลขฝันผมมันเพิ่มผมให้เพิ่มล่าง52กับ53ไว้ กันไว้ตัวนี้แต่ว่าที่มีอยู่แล้วนี่คือ94กับ96แล้วก็29กับ59คือมีก่อนหน้านั้นแล้ว
ฝันบ่จ้า
ครับ
มันมา
52กับ53ล่าง เป็นเลขฝันติจ้ะ
เพราะว่ามันเป็นงวดที่3ของผมแล้วก็2 งวดแรกคือเขาแล้วก็ FC บางท่านที่ของ
เอา 52กับ 53 นำบ่
FC ของ5รวยเนาะไอ้ K5 เนาะ
ครับ
ของ K5 ก็ว่าอยู่ว่า โอ้ยพอทักคนนี้แหละเฮ็ดให้ผมเสียเงินหลายผมก็เลยยังสงสัยอยู่เอ๊ะผมเพิ่งสิลงคลิปอยู่2งวดแค่นั้นนะแต่ก็ 2งวดก็ว่ากับเขาทั้ง2งวดของน้ำเสียนะ
<laughs> ครับ ครับ
มันบ่ได้เบิ่งโค้งสุดท้ายของผมสินะ
ครับเพิ่ นเขาเจ้าอาจจะบ่ได้เบิ่งโค้งสุดท้ายนะครับ
มันผมก็เลยว่าอ่ะ
อัน
แม่นโค้งสุดท้ายผมให้ 41 ตัวเดียวนะ
ตัวใดก็ครับเพิ่นว่ามีหา อาจารย์52กับ53คือเลขฝันบ่ครับ
ครับ เลขฝันเลขฝัน
เอา
เลขฝันจำได้บ่ผมฝันว่าเขาเล่นไฮโลลงหา3พอลงหา3แล้วมันบ่ออกมันไปออกหา2
โอ้โอ้โอ้
2
ครับ
สิ
สินะ
ครับ
เขียนเพิ่มอีก
ก็เลยจะเขียนลงไว้นำอยู่เด้อครับ
ครับครับผมก็เลยว่า คือหา2กับหา3 นำเลขล่างผม
ครับ 52กับ 52กับ 53อาจจะเป็นเลขล่าง
ว่าสิ
ครับ
ครับเพราะว่ามันต่ำ
ครับ
มันบ่ถึงว่าสูงสินะมันเป็นเลขที่เขาแทงไฮโลเนาะผมก็คิดจังซั่น
ครับ
แทงหา3แล้วมันบ่ออกหา3กลายเป็นออกไอ้
สรุปเบิ่ง
ครับ
522สินะ
ครับ
เลยว่าอ่ะงวดที่3นี่ผมมั่นใจอยู่วันนี้ผมก็ขออนุญาตบอกกับพี่ห้าพารวยเด้อ
ครับ
ผมสิให้พิสูจน์อยู่5งวด
ครับ
ผมสิให้พิสูจน์อยู่5งวด
ให้
ของลำเชียนี่ผมพิสูจน์ไปแล้วคือ2งวดคือเขาทั้ง2 งวดแต่ให้5เนี่ยนี่คืองวดแรก
ครับ ครับ ครับ
ผมสิให้ไปแล้วก็ของลำเชียผมก็ให้คือกัน
ครับ
ผมก็ให้คือกันเป็นแนวทางของ
ครับ
FC ถ้าตามผมบ่มีผิดหวังครับผมบอกให้ถ้าแกแต่ว่าให้ใช้ดุลยพินิจแล้วก็คิดให้ดีว่า หวยตรงกับอาจารย์คนไหนคนใดก็เน้นใส่เลย
ครับ
เพราะว่าหวยผมนี่บ่ได้ออกที่หลังของผมนี่ออกตั้งแต่แรกๆแล้วสินะ
ครับ
แล้วก็ส่วน
เลขปุ๊บ เลขออกปุ๊บสามารถคำนวณได้ปั๊บเลยบ่ครับอาจารย์
ครับ แม
โอ้ครับ
นได้เลย
ครับผม
ครับนั่นน่ะคือผมเลยมั่นใจเนาะวันนี้กับพ่อนิมิตฝันเนี่ย มันกลายว่านิมิตฝันผมกับเขามันเขา2งวดคือกัน
ครับ
ตอนที่งวดที่มันออกผมว่า72เนาะผมก็ฝันได้คือกัน แล้วก็41ก็คือเลขฝันของผมคือกันนะ
ครับ
วันนี้ตอนที่72นี่เลขคำนวณผม1ล่างเขาเต็มๆนั่นคือถ้าผู้ใดวิ่งก็คือได้แต่ว่าผมจับชุดบ่ได้
ครับ
แต่ว่าคือเขาเรียกวิ่งนั่นคืองวดแรกที่ผมลงคลิปครั้งแรกครั้งที่2คลิปแรกของลำเชีย บ่เขาก็คือ เลขวิ่งทั้งจับชุดและวิ่งไม่เข้าแต่ว่าโค้งสุดท้ายของลำเชียเนี่ย ผมให้หา1กับ41แค่นั้นครับไอ้ที่เป็นเลขฝันผม
ครับ
แล้วก็ทั้งเครื่องนี่ให้79ไอ้ทั้งเครื่องนี่ให้78แต่มันไปออก79คือมันแต้มเดียวกันพี่แต้ม
ครับ
มันก็เลย บ่ถึงแต่ถึงตารางคือ 4114 ครับผม
ครับ ครับ ครับ
วันนี้สำหรับงวดนี้ก็ขอให้ FC มั่นใจเด้อครับเด้อถ้าแม่นสายเล่นสายหยังอีหลีเนี่ยบ่แม่นเฮามือสมัครเล่นเนี่ยผมว่าต้องวิเคราะห์เลขผมออกแน่นอน
ครับ
ต้องวิเคราะห์เลขผมได้แล้วก็ต้อง เพราะว่าผมเฮ็ดก็บ่แม่นว่า ซุ่มสี่ซุ่มห้าเฮ็ดดอกมาเนาะผมก็มีเฮ็ดแบบมีหลักการจังซี่นะเฮาก็มั่นใจว่ามีหลักการฉะนั้นเฮาคนเล่นนี่สิเบิ่งบอกว่าคนนี้มัน
ครับผม
เอาเลขมาจังใดได้จังใด เป็นหยังคือผมคือตัวกันผมเป็นหยังคือ29 59นะผมก็มีหลักของผมว่า จาก2มา9นี่เป็นจังได2 2มา5นี่เป็นจังไดมันสิเป็นสูตรของผมอยู่จังซี่นะ
ครับ ครับผม
แต่ก็ลองเบิ่งเด้อก็ลองเบิ่งแต่ผมบ่ให้ผิดหวังแน่นอนถ้าตามผม
ครับ
นี่งวดแรกของเฮฮาแต่ว่างวดที่3ของน้ำเชี่ยผมอยากรู้ว่า
ครับ
ผมมันไม่สิมันสิปานนั้นบ่สินะ
อืม
ผมให้เป็นแนวทางผมให้พิจารณาแล้วก็
อืม
การเล่นการหยังก็แล้วแต่อีก ซี่เนี่ยของหลายๆอาจารย์เนี่ย ถ้าแม่นมาตรงของผมเนาะ
ครับ
ก็ลองหนักๆเบิ่งไอ้ตัวบ่ตรงก็หน่อยๆเบิ่งแต่ว่าผมมั่นใจว่า
ครับ
งวดนี้ผมบ่ให้พลาดแน่นอน บ่เบิ่งแล้วนี่ ของทุกสำนักหลายๆสำนักก็มีหลายตัวที่มาเอาคือคล้ายๆว่า มาขายของผมนะมาตรงกับของผมก็มี
ครับผม
นั่นแหละแต่ผมก็บ่ว่าเพราะว่าต่างคนต่างเฮ็ดเนาะต่างคนต่างเฮ็ดบ่แม่นว่าเขามาเอาของผมผมเอาของบ่แม่น
ครับ เออ ครับ
คือต่างคนต่างมีความสามารถมีความ อะไรปุ๊บเนี่ยเพียงแต่ว่าเฮา FC เนี่ยอยู่ที่ว่า มันตรงของอาจารย์นั่นแน่มีตัวใดแน่ตัวใดแน่นั่นเฮาก็ต้องพิจารณาเล่น เฮาบ่ต้องหว่านแหถ้าหว่านแหเนี่ยโอ้ยเจ๊งเป็นเจ๊งคือกันฉะนั้นแล้ว
ครับ ครับ
ครับผมก็ขอแนะนำแค่นั้นเด้อจังได๋ก็ ลองเบิ่ง FC
ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณอาจารย์หลายๆนะครับเด้อสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับถือว่าโค้งสุดท้ายของอาจารย์แต่ว่าถือว่าเป็นรอบที่หนึ่งของเฮห้าเนาะครับเนาะ ครับ
ครับผม
นับจากงวดนี้ไปนับจากงวดนี้แล้วเหลืออีกสี่งวดอาจารย์จะให้อยู่สี่งวดนะครับ
แต่ว่า ครับ
ครับ
ผมสิให้แบบพิสูจน์ของผมอยากให้ FC พิสูจน์ของผมว่ามันเป็นอย่างที่เฮาอันนั้นบ่เพราะว่าคนเฮ็ดสูตรเฮ็ดหยังเนี่ย
ครับ ครับ
ก็มั่นใจอยู่แล้วล่ะจังได๋ก็มั่นใจแล้วก็มีเลขนิมิตนำ
ครับผม
ให้แยกว่านิมิตกับสูตรนิมิตแล้วก็เลข สูตรก็คือสูตร
ครับ
บัดนี้คือนี่สูตร ว่าง่ายๆของเฮฮานี่คืองวดแรกที่ผมออกคลิป
ครับ
แต่ว่าของน้ำเชี่ยนี่คืองวดที่3ที่ออกคลิป
ครับผม
เพราะว่า2งวดแรกคือเขาไปแล้ว
ครับ
คือโอเคสอบผ่านอยู่นี่นะ
ครับ
ถามมาเปรียบเบิ่งแล้วนี่มันเป็นจังซี่เด้อาจารย์มันเป็นคล้ายๆว่า ซ้ำพวกอาจารย์แต่ละสำนักเนี่ยเป็นผู้เฮ็ดข้อสอบ <laughs> แม่นบ่
ครับ ครับ
คือผู้เฮ็ดข้อสอบ
ครับ
พยายาม คัดสรร FC คือคนที่สิกาสิเบิ่งว่าอาจารย์แห่นี่พวกเขาสิกาถือบ่นั่นแหละ แล้วก็คุณพี่เฮฮานี่เป็นผู้ขยายเป็นผู้เอานำมาให้เป็นนำมาให้
ครับ ครับ ครับผม
อย่างกองสลากกองคอสอบเนาะ
ครับ
พวกครูบาอาจารย์ก็ต่างหา เน้นหาเฟ้นหา ดีๆหาแบบนั้นให้เพื่อ FC
ครับ
เพราะว่าครูเมยโอ้โหอยู่ว่าคนเตียง
ครับ
บ่มีพึ่งหยังแล้วก็คือพึ่งการเสี่ยงหยังแต่ อย่าเล่นหลายให้เบิ่งพิจารณากันครับผม
ครับ ครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ